และนี่ก็คือวิดีโอ 4K 120 เฟรมนะครับ 4K 120 เฟรมนะครับ น่าจะกันสั่นน่าจะยังทำงานอยู่นะครับ แต่ว่าที่ 8K กันสั่นไม่ทำงานแล้ว นี้ 4K นะครับ ก็ดูลองดูระยะซูมนะครับ นี่ 1.8 2.5 นะครับ นี่ฮะ ที่ 7.2x นะฮะ ใกล้มากๆ ถอยออกมาถ้าเห็นนี่คืออย่างนี้เลยนะครับ ให้ดูอีกที เต็มเหนียวไปเลยฮะ 10x นะครับ 10x นะฮะก็ยังเห็นความละเอียด detail อยู่นะครับ แต่ถ้าวางตัวนี้เห็นไหมฮะ auto focus ที่ระยะซูมนะครับ สุดยอดมากๆเลย แต่มันคืออย่างนี้มันคือเกินความสามารถของเครื่องแล้วนะ เห็นไหมฮะ แชร์